ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับนาคนะคะ วันนี้นะคะนาคก็จะมานำเสนอนะคะ คือกระติกนะคะ กระติกอันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระติกสีหวานนะคะ เพื่อนๆพี่เดี๋ยวนะคะ แต่เบอร์นี้นาคยังไม่เคยลงให้ดูนะคะ เบอร์นี้นาคยังไม่เคยลงให้ดูนะคะ ก็สวัสดี เช้าของวันจันทร์นะคะ ตอนนี้ก็ 8:58 นาทีนะคะเนาะก็สวัสดีเช้าของวันจันทร์นะคะ อันนี้เป็นคลิปแรก ของสินค้าที่อยู่ที่ร้านนาคนะคะเนาะ <laughs> เมื่อวานนาคไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ เพราะว่า เมื่อวานนี้คือปวดหัวมากนะคะเนาะคือไม่สบายนะคะ คือเป็นไข้เนาะค่ะเนาะ คือนาค ไปรดน้ำทุเรียนนะคะ แล้วนาคตกหลุมทุเรียนนะคะ ที่นาคบอกว่านาคจะลงทุเรียนใหม่อีกสวนหนึ่งเนาะ นาคก็ไปลากสาย ที่จะรดน้ำทุเรียนเล็กนะคะ แล้วทีนี้ก็คือไม่ได้ดูข้างหลังเนาะเราก็ลากถอยหลังไปเนี้ยแล้วทีนี้นาคก็เลยไปเดินตกหลุมนะคะ แล้วทีนี้มันก็หัวมันก็เลยไปฟาดนะคะนาคก็เลยระบมค่ะเมื่อวานเลยไม่ได้อัดคลิปเลยนะคะ <laughs> วันนี้มีแรงนะคะ <laughs> วันนี้มีแรงมานำเสนอสินค้านะคะ ก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระติกนะคะ จะเป็นกระติกสีหวานนะคะ แต่นาคยังไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันเป็นกี่ลิตรเนาะ เพราะว่าตัวนี้เพิ่งมาอ๋อ11 ลิตรค่ะเพื่อนๆพี่ ตัวนี้11 ลิตรนะคะ รุ่นนี้11 ลิตร จะมีมา2สีนะคะ คือสีฟ้าแล้วก็สีชมพูเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคจะเอา อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆที่ จะมีมา2สีนะคะ เดี๋ยวนะคะนาคขออนุญาต อันนี้นาคยังไม่เคยลงนะคะ เนี่ยค่ะ11 ลิตรนะคะเพื่อนๆพี่11 ลิตร11 ลิตรสีหวานคือน่าใช้นะคะ ถามว่าเขาเก็บน้ำแข็งดีไหมก็โอเคนะคะ น้ำแข็งก็โอเค เก็บน้ำแข็งก็คือใช้ได้เลย แล้วเป็นสีที่แบบว่าน่าใช้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเราเดินทางนะคะ หรือเราจะไปออกแคมปิ้งหรือไปเที่ยวถลอกทะเลไป สวนนู่นนี่นั่นนะคะ คือกระติกรุ่นนี้มันจะวางช่วงข้างๆคนขับอะตรงฝั่งของฝั่งคนนั่งนะคะ ร่องด้านล่างอะคือมันจะพอดีนะคะ เพราะว่านาคอะจะ จะเอาไปใช้ใบหนึ่งนะคะนาคจะเอาไปสีฟ้า เพราะว่าคือนาคจะเป็นคนที่กินน้ำเก่งมากๆใช่ แล้วคือนาคต้องมีน้ำแล้วก็ต้องเย็นๆอยู่ตลอดเวลานาคถึงจะอยู่ได้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือนาคก็เลยติดเนี่ยกระติกน้ำแข็งคือเบอร์เนี้ยตลอด จะไปโรงงานจะไปที่ไหนก็ช่างนาคจะ เอาขึ้นรถไปด้วยตลอดเลยเนี่ยค่ะเพื่อนที่ดู น่าใช้นะคะ11 ลิตรนะคะ11 ลิตร แล้วก็เนี่ยค่ะ เนื้อของเขา สีสันสวยค่ะเพื่อนๆพี่สีสันนี่จะเป็นสีที่ สวยมากๆแล้วก็เป็นสินค้าที่แบบว่าใครเห็นก็อยากซื้อนะคะเพราะว่าสีของเขาคือมันสวย และอีกอย่างหนึ่งสีของเขามันสีหวานด้วยเนี่ยชมพูแล้วก็อันนี้สีฟ้า <laughs> แล้วถ้ายังไงนะคะก็เพื่อนๆพี่ท่านใดนะคะสนใจที่จะสั่งนะคะทางร้านนาคก็คือจัดส่งนะคะเนาะอันนี้11 ลิตรนะคะเพื่อนๆพี่11 ลิตรนะคะ มันกระติกนะคะมันคือมันจะมีหลายเบอร์หลายยี่ห้อนะคะแต่ที่ร้านนาคก็จะมี ลิตรครึ่งแล้วก็2 ลิตรครึ่งแล้วก็3 ลิตร4 ลิตร6 ลิตร9 ลิตร11 ลิตร แล้วก็15 ลิตร แล้วก็18 ลิตร19 ลิตรแล้วก็29 ลิตร ที่ร้านนาคขายนะคะเนาะคือมันจะมีอยู่หลายเบอร์นะคะแต่นาคจะลงแยกคลิป แล้วก็แยก EP ไว้เพื่อนๆพี่ๆก็ดูนะคะเนาะว่าเราชอบแบบไหนนะคะก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นได้เลยนะคะ ทางร้านนาคก็คือจัดส่งนะคะเพื่อนๆพี่ทางร้านนาคก็คือจัดส่งนะคะเนาะเนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่ดูนะคะ เนี่ย น่าใช้ค่ะ จัดส่งทั่วไทยนะคะจัดส่งทั่วไทยถ้ายังไงนะคะเดี๋ยว ท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวนาคจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะเดี๋ยวฝาอยู่ไหนเอ่ย อ๋อฝาอยู่นี่ เนี่ยค่ะเดี๋ยวนาคให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆพี่ คือเป็น ลงไม่เอ่ย คือจะเป็นสีที่น่าใช้มากๆนะคะเดี๋ยวนะคะนาคจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ คือจะเป็นสีที่น่าใช้นะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นฟ้านะคะอันนี้คือจะเป็นชมพูนะคะ เดี๋ยวนะคะ คือพื้นที่น้อยนะคะพอดีนาคอัดคลิปอยู่ที่หน้าร้านเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ11 ลิตรแต่เพื่อนๆพี่ดู11 ลิตรเนี่ยก็จุได้ก็พอสมควรนะคะ11 ลิตรก็จุได้พอสมควร นี่ค่ะ ก็โอเคนะนาคว่า เนาะ นี่ค่ะ ถ้าอย่างไงนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะเนาะ เดี๋ยวหน้า จะติดราคาไว้ใต้คลิปนะคะ พร้อมเบอร์โทรของทางร้านนะคะ พร้อมเบอร์โทรของทางร้านนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะ ก็มาสวัสดีเช้าวันจันทร์เป็นคลิปสินค้าอยู่ที่ร้านเป็นคลิปแรกนะคะเนาะก็คือเมื่อวานก็ไม่ได้ลงเลยนะคะ เหมือนที่แจ้ง <laughs> วันนี้คือสบายแล้วค่ะ ก็เลยมาลงคลิปนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ